มีคนบอกว่าเวลาคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด แต่สำหรับโยอะโยว่า สิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าค่ะ คือโอกาสที่จะได้เป็นแม่คน เวลาไม่เคยหยุดรอใคร โอกาสที่ผู้หญิงเราจะได้เป็นแม่คนเนี่ย มันนับถอยหลังทุกวัน แต่ถ้าเราหยุดเวลาไว้ได้อะ มันก็คงจะดีนะคะ โยไม่รู้หรอกค่ะว่าการได้แต่งงานครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมาตอนไหน แต่ความรู้สึกความอยากเป็นแม่คนของโยตอนนี้มันชัดเจนมากๆ ตอนนี้ร่างกายโยสามสิบเจ็ดแล้ว คือถ้าไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนเนี่ย มารู้ตัวอีกทีมันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ แต่โยว่าโชคดีค่ะที่ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีเรื่องการแช่แข็งไข่เนี่ยทำให้สามารถแช่แข็งไข่ของโยไว้ในสภาพที่ดีที่สุดได้ แค่ รอวันที่โยพร้อมให้เขาลืมตาขึ้นมาดูโลกเท่านั้นเอง Gina Fertility Studio นะคะ เป็นคลินิกเฉพาะทางด้านการตั้งครรภ์ที่มีประสบการณ์มามากกว่า สิบ ปี เป็นคลินิกอันดับต้นๆเลยที่เพื่อนๆโยแนะนำ บรรยากาศของที่เนี่ยก็จะมีความอบอุ่นเป็นกันเอง แต่ว่ามีความ professional นะคะ แล้วก็ไฮเทคค่ะ โยมั่นใจในเครื่องมือของเขาในห้องแลบของเขา โยมั่นใจว่าไข่ของโยอะค่ะ จะได้รับการดูแลที่นี่เป็นอย่างดี คุณหมอที่นี่นะคะนำทีมโดยคุณหมอสมศิลป์เพชรยิ้มนะคะ เป็นอาจารย์แพทย์ชั้นนำระดับประเทศค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอสมศิลป์เพชรยิ้มนะครับ เป็นหัวหน้าทีมแพทย์ของ Gina Fertility Studio อยู่ในวงการรักษาภาวะมีบุตรยากเนี่ยมามากกว่า สิบ ปีนะครับ เคยดูแลคนไข้มามากกว่า หนึ่งหมื่น เคส แล้วก็เคยดูแลคนไข้ที่เป็นที่รู้จักหรือมีชื่อเสียงมาก็หลายคนนะครับ ที่ตั้งชื่อว่า Gina Fertility Studio นะครับ เพราะว่าต้องการให้เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่จะสานฝันของคนที่มีภาวะมีบุตรยากนะครับ ให้กลายเป็นความจริง โดยอาศัยศาสตร์ของศิลปะ และก็วิทยาศาสตร์เข้าด้วยกันนะครับ โดยที่ต้อง based on ความต้องการของคนไข้ในแต่ละคู่นะครับ
อยากถามค่ะ การฝากไข่เนี่ยค่ะ ฝากได้นานไหมคะแล้วก็ฝากได้นานแค่ไหน
ครับ ปัจจุบันเนี่ยการฝากไข่เนี่ยฝากได้เป็น สิบ ปีนะครับ โดยคุณภาพของไข่ที่เรามาใช้เนี่ยจะคุณภาพคงเดิมเหมือนก่อนฝากนะครับ
แล้วถ้านำไข่มาใช้อะค่ะ ลูกจะออกมาแบบปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมคะ
ปกติเนี่ยเนื่องจากเราเก็บไข่เนี่ยให้คุณภาพเนี่ยคงเดิมมากที่สุดใกล้เคียงกับก่อนแช่แข็ง ดังนั้นเนี่ยเด็กที่เกิดมาเนี่ยสุขภาพจะแข็งแรงใกล้เคียงกับเด็กปกติ คือไม่แตกต่างจากการตั้งครรภ์โดยธรรมชาติครับ
แล้วค่าใช้จ่ายการฝากไข่เป็นยังไงคะ ราคาสูงไหมคะ
ปกติค่าใช้จ่ายในการฝากไข่เนี่ยขึ้นกับกระบวนการกระตุ้นไข่และเก็บไข่ครับ ยิ่งอายุน้อยเนี่ยการใช้ยาในการกระตุ้นไข่เนี่ยยิ่งใช้โดสน้อย การที่มาฝากไข่ยิ่งเร็วเนี่ยจะยิ่งดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้คุณภาพค่อนข้างดีเหมือนตอนอายุน้อยๆและค่าใช้จ่ายจะถูกกว่าเมื่อตอนกระตุ้นไข่อายุเยอะๆครับ
สำหรับโยเนี่ยมันคือการลงทุนที่มีรางวัลตอบแทน ที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ค่ะ ถ้ายิ่งรู้ตัวไวเนี่ยโอกาส ก็จะมีมากขึ้น รีบมากันนะคะ Gina Fertility Studio ลูกคือปาฏิหาริย์ของชีวิตที่เราสร้างได้ค่ะ